ที่เราอธิษฐานนะครับ อ่า ขออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย การที่เราอยู่ในบทสวดเนี่ย เราจะต้องเพลิดเพลินหรือจะต้องนิ่งครับ ถึงจะเป็นกำลังในการอธิษฐาน
<laughs> อยู่ที่เรา อธิษฐานเรื่องอะไรอ่ะ การอธิษฐานจะสมบูรณ์แบบนะ ไม่ใช่กับอธิษฐานข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะและอธิษฐานนะตุ๊มันจึงจะสมบูรณ์นะ เนี่ยต่อหน้า รูปลักษณ์มองรูปลักษณ์พุทธะ รูปลักษณ์หลวงปู่หรือรูปลักษณ์ของจักรพรรดิ นั่งคุกเข่าถวายชีวิตนะ แล้วก็กราบ แล้วก็ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน เรื่องอะไรอ่ะ แล้วแต่เรา ใช่ไหมล่ะอธิษฐานขออะไรก็ได้ เนี่ยจะสวดมนต์จะ ทรงอารมณ์ให้ดีทั้งวันอะไรประมาณนี้แหละ นะ พอถึงเวลาแล้ว ตามกำหนดนะ มันมันก็ได้สัจจะความจริงอธิษฐานความมั่น ได้บารมีสิบสายใหญ่กับบารมีสิบนะ แล้วเอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
แล้วเขาจะอธิษฐานต่อ อธิษฐานต่อไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยแล้วไม่ได้อธิษฐาน วันเดียวด้วยนะ อธิษฐานทุกวันด้วยนะ เช้าอธิษฐานทุกวันเย็นเช็คทุกวัน เช้าอธิษฐานทุกวันเย็นเช็คทุกวันก่อนนอนนะ เวลาจะนอนสวดให้หลับเนี่ยต้อง พิจารณาทุกวัน อย่างเงี้ย อธิษฐานอะไรก็ได้ ไม่ใช่ได้อธิษฐานอย่างเดียวนะอธิษฐานแล้วได้นะ
อืม
มันต้องดูตัวเองนะดูตัวเอง ดูตัวเอง อธิษฐานอย่าให้เกินกำลัง เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเข้าใจก็โอเคแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็สวดต่อไปก็แล้วกัน
บางคนเขาอธิษฐานเกินกำลังพอไม่ได้ก็ไม่สวด หยุดสวดไปเลย
อ้าว เราช่วยเหลือไม่ได้ฮะ เพราะของพวกนี้เนี่ย เราไม่สามารถจะกินแทนให้เขาอิ่มได้อะ เขากินเขาก็อิ่มเองอะ เราทำเราก็ทำได้เองอะหลวงพ่อท่านบอก <laughs> อย่าไปสนใจใครมากท่านบอกยิ่งมนุษย์เนี่ย ไม่ไม่ได้ละ บอกเขาจะทำไม่ทำมาเรื่องของเขา เพราะนั้นที่เราถึงไม่มีการบังคับไม่เห็นเหรอ
ครับ
อยากสวดก็ได้อยากนอนก็ได้เอากินนอนสวดมนต์ไง ใช่ไหมอยากเล่นอะไรก็ไม่ว่าโอ้ที่ถ้ำอะสวดเสร็จก็ไปเล่นโทรศัพท์นะหลวงตาก็ไม่ว่าอะไร ใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่อยากทำ ก็ไม่อยากได้อ่ะ อืม ก็ไม่เห็นอะไร
โรงเรียนผู้ใหญ่
เห็นว่าอะไรท่านหลวงพ่อท่านบอกเองจะไปว่าใคร
ครับ
ให้ว่าตัวเอง ไอ้ที่ไม่ดีอ่ะ <laughs> อย่าไปออกมา <laughs> เอาไว้เก็บไว้ในใจ แต่ถึงไม่ว่าใคร เราว่าใครมันก็เข้าเรา เองจะว่าดีหรือไม่ดีเองจะเข้าเองแหละท่านบอกนั่นเราจะไปว่าทำไมอ่ะ
อืม
ใครอยาก ทำก็ทำ <laughs> ไม่อยากทำก็แล้วไป <laughs> จริงๆแล้วผีอ่ะดีกว่าตุ
ครับ
ผีเนี่ยมันไม่ มันไม่ขัดขืนนะมันไม่เถียงด้วยนะ เฮ้ยไปทำบุญเนี่ยโอ้โหเพียบเลยใช่ไหม เอามาเอาบุญมาสวดมนต์เนี่ยเพียบเลย ถ้าบอกคนว่าไป <laughs> ฝึกกรรมฐาน <laughs> คนเนี่ย ยากยุคนี้นะพูดถึง เพราะนั้น คบกับวิญญาณดีกว่านะว่าจริงๆแล้ว เหมือนตุกคบอ่ะเมื่อคืนวิญญาณนั่นอย่างนั้นนะ วิญญาณมันจะไปทั่วนะ
ครับ
ใครนึกถึงก็ไปนะ